แต่ว่าไม่เอา
อร่อย
นี่ อาจารย์วรสิทธิ์อาจารย์ด็อกเตอร์วรสิทธิ์
เออ
หืม
เออ
ก็ที่เขามาไง
อาจารย์เคยทำงานอยู่นาซาใช่ปะ
อืม
อืม โหเขาเก่งมากเลยนะ
เขาตลกดีอ่ะ
คนไทยไม่ใช่แบบจะไปอยู่นาซาได้ง่ายๆเนาะ อาจารย์ทำได้นี่แบบ เก่งมาก
พี่เราอยากไปอยู่ป่ะน้องฟ้า
มันดีเนาะ
อยู่บ้านเอาโซดาใส่
โอ้ เออฟ้าใช่ไหม
อืม
มีเงินดีเนาะ พอกลับมาก็มีบริษัทดีๆรับเข้าทำงาน
เพราะ ข้าวไม่ได้ มันใหญ่ไป
น้ำเบียร์แข็ง